เอาแล้วพี่น้อง
เอาแล้วครับแต้มแรกแต้มแรกเข้าครับฮึบ
โอ้
เอา
มันนี่สวนไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ถือมาถือแนวนี้เนาะพี่น้องสายพันธุ์นี่กินได้บ่ล่ะลูกตาแดงกึกซึก
โอ้บ่ได้พ่อกันตาแดงพ่อโอ้โหคันเบ็ดดึงไหม ดึงลงไปยาวๆเลยครับคุณนะคุณนะคุณนะอุ้ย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 ตัวโอ้ปลาคอ ปลา
จึด
ถั่ว
โอ้
โอ้ปลาคอเท้าอยู่ด้วยนี่ครับ
เป็นปลาใหญ่บ่อยากลูก
ปลาปลาบอล
เปิดกล้องแล้วบ่
ครับพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมว่าจะพยายามเบ็ดครับจะมายืนเบิ่งปลาบอนก่อน นี่น้องพญคุณรูปหล่อ ผักกระเดิด คักแต่ว่า มาหอยมันมีหวานปะโทว่าพี่น้องมากินอ้อย
<laughs> หอยหวานสวัสดีครับ
จังว่าแล้วรถอ้อยเอาตึงมันล้มอยู่นี่ตอนนั้นละ
กินอ้อย
อ้อยเต็มไปหมดได้แถวนี้
โอ้
ใครอยู่คนมีเป็นเผื่อปลอดภัยอยู่
ครับ
ก็ได้ บาดนี้อ้อยเอาขึ้นมีหมดหอยจึงมากินพี่น้อง
<laughs> กลายเป็นหอยหวาน
โอ้สนอหอยหวานก็คักสนอ
<laughs>
ปลาก็ละหวานคือเดียวแล้วเนาะคน ไปพี่น้องบาดนี้ไปรุ่นเบ็ดอยู่ลำพะยังหมดแล้วครับมีที่เสืออยู่นี่ได้ครับเสืออยู่ลำพะยัง
ประมาณแปดสิบเก้าสิบหลังบ่ครับพ่อ
มีถึงลูกเจ็ดสิบกว่าวะ
เจ็ดสิบกว่า
ประมาณนี้
ไปครับผม
เมื่อวานมันเยอะลูกกบยังมีหลายเยอะหวกยังมีหลายก็เลยเอามาซื้อแค่เจ็ดสิบต้นๆนี่แหละ
มื้อนี้ หมอกลงเลยครับมื้อนี้ นี่ครับทาลงครับ เป็นคลองเหมือนคลองลงไปอยู่ครับ
ไฟลามทงลามป่าพี่น้องไม่ไปปัดเลยแถบนี้ แปดเลือดเติดบาด
มื้อนั้นจำได้ครับ ลงมาทานี่แหล้วครับกับพ่อหน่อยหลังแรกเลยครับ
มือนี้เป็นเอาเลยเนาะเสือเลาะเก่านี่ละ
<laughs> มื้อนี้
เริ่มจะนี่ขึ้นไปนี่ละ แต่ว่าเดี๋ยวลงไปคือเงียบแค่ลูกน้ำมีผีคือมือโอ้มีขี้ด้วย เหงื่อยังคือเก่าอยู่นี่หอยโตโตตอนอยู่ แต่ว่าหลังนั้นมีเหตุผลนะ
นาน หลังนั้นมีเหตุผล
ไปก่อนเนาะ
นี่ครับเหยื่อหวกครับ ตัวนี้ยังบ่ทันได้หล่อน ตายไปบ่นี่
พี่น้องถามอยู่ว่าเสือไปเลยบางคนเพิ่นก็มีท่านได้หูจัก
ครับ
เหยื่อหวกเด้อครับพี่น้อง
เหยื่อหวก
เหยื่อหวกเหยื่อลูกกบนี่ละบัวไทยว่าลูกกบลูกกบน้อย
นี่ครับ ปล่อยหางจังซี่แหละครับดองแดงดองแดงดองแดง
<laughs> เหยื่อมีร่อนครับหลัง แต่ว่าหลังที่สี่มีเหตุผลอยู่ด้วย
มีเหตุผล
พอ แต่มีท่านหูว่าป่าไปเลย เดี๋ยวมือไปก่อน
ดึงจูดดึงจูดดึงจูดแห้งๆเนาะเอ้ย
หลังร้อน ปรากฏบนนั้น ละงางละงาง
โอ้ปรากฏดีๆครับพ่อเห็นแตหนวดยาวสั่งหลังเลยครับ
แม่น แล้วไป เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง
เอาละครับแต้มแรกแต้มแรกเข้าครับ ปรากฏครับ พุ่นพุ่นพุ่น พุ่น ฮึบ เอา
นี่ มันนี่สวนไว้ก่อนเนาะพี่น้องเมื่อวานนี่ปล่อยไปตัวนึง เกจะเข้าฟังแล้วปัดหล่น ตัวซูซีนี่ละเมื่อวานไป ก็สิได้หน่อยนึงพี่น้อง หักแง่งก่อนเนาะ
มุงหนวดมันครับ มักเงา
แข็งแท้ ว่าละซื้อครีมก็มิทันได้ไปตลาดอยู่ มีหักมันละลูกเอ้ย
ครับพ่อ
ถ้ามันผาดมันหลุยเสื้อมือ ตอนกุมหักนี่มันจะผาดตอนจับมีปะเลย โอ้เบิ่งโหนดเพิ่นครับพี่น้องงามบ่ นะ
<laughs>
อ่ะตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
ปึ๊บนี่
ต้องเรียบร้อย
นี่ครับบรรยากาศ โอ้แถวนี้เป็นหน้าผาสั้นเลยนะครับเนาะ ใช่
มันพังได้ลูกพัง
แบบว่าน้ำมันจะไปเสาะตรงนี้
เพราะว่าละห้ามไปเสื้อนี่ ไปมีได้ แต่ฝั่งนั้นเสื้ออยู่ได้นะฝั่งดินทรายขาวๆนะ
ครับ
ช่วงนั้นมันตื่นประมาณเพียงคอนี่เพียงเอิกนี่
ครับ
เลยห้ามไปกันนะวะ โอ้น้องคิดของ ไปของนี่ดีกว่า
ไม่ยังพอ
ปลาป้อมเหรอมาโอ้ เนี่ยคนละก็มีแม่
ปลากระปากระเป้า
ปลาเป้าเอาผิด <laughs> โอ้ย ถือมาถือแนวนี้เนาะพี่น้องสายพันธุ์นี่กินได้บ่ล่ะลูกตาแดงกึกซึก
โอ้บ่ได้พ่อกันตาแดงพ่อ
บ่พันตาแดง
แม่นครับ แต่ว่าจำบ่ได้แล้วบ่ได้
ปล่อยคือเก่าแล้วเนาะ นั่นอะไรยังปลดได้ล่ะ โอ้คนนะเบ้ยเป็น
เอ้ย จังได๋เนาะพ่ออย่าจับมันเลยครับ
ฮะแล้วเขาเลยละปลดได้สิ
เอาไม้
เดี๋ยว
เต็กไว้ก็ได้
พอจับมันก่อนมันขาดเบ็ดอยู่แล้วดังนะ โอ้คือโอนแต่ว่า
พองขึ้นเลยครับพ่อ
เขาจับแห่งเบ่งเงินเอา เบิ่งแล้วปล่อยอ้อนี่ เอา
เฮ้ย
ไป เอา
โอ้
ปานลูกโป่งพี่น้องเอ้ย ของแปลกมากิน ถ้ารุ่นตัวใหม่เนี่ยพี่น้อง แห้วแล้วบ่ลูก
มันนั่นซื่อๆนะครับเดี๋ยวมันแวบมันก็สิไปได้ครับ
โอ้เดี๋ยวมันยังละแวบมันยังละไปแล้วเนาะ
ครับ
ต้องใจเงียบแต่นะถ้าข้านตามผู้กู้กัน เดี๋ยวไปไปใหม่เยอะ
โอ้ขึ้นยก หน่อยลอยๆซะเนาะช่วงมื้อนี้ครับ นิ่งครับ
นิ่งเนาะลูก
ครับ สั้นโซลงสลังเลยนิ่งครับ
มีบึ้มบั้มคือมันนั่นแถวนั้น
แต่ว่าเห็นอยู่หลังพูนไกลๆพุ่น
ที่เลยลูก
จักแม่นบ่ดอกครับ
อยู่ฝั่งนี้บ่
ครับ ตัวน้อยๆดอกครับนะหรือว่าบ่แม่นหรือว่าหวก
จังหวะเดี๋ยวไปที่คน
ไปจังไปเบิ่งไกลๆครับ
คือ
โอ้พ่อ พ่อว่าหันเราก็สิมาพ่อสิเอาพ่อ
อีกแล้วสายพันธุ์เก่าเลยลูกตาแดงคือๆอีกแล้ว อ้าว คือเฮาเลิกแถลูกบานนี่ วิวเลยนะเนาะ เอายังกะยังจับเด้อลูกเด้อ จับมันไปมาเลย เดี๋ยว
อย่าว่าทรทรมาน
เฮ้ยมัน
อันตรายเนาะครับ
โอ้เบ็ดหักเลยลูก
โอ้
ไปเอาหลังน้ำสักวันไป
พ่อ
โอ้เบ็ดหักเลยได้ซ่อมใหม่ ให้กบไปจับเพื่อมันกัดเห่าตัวเนาะ
กัดเฮานี่เป็นพิษเป็นไฟเนาะครับ
แม่น
เฮ้ย
ของกินไม่ได้
ปลาปลากดครับ เอากระตองบ่ครับพ่อหรือว่าบ่ต้อง
โอ้เหมียวก็ได้ลูกมันเกาะเลิกนี่
พุ่นโอ้โห
โอ้โถ บาน
นี่นี่ แต้มสองครับแต้มสอง
ตัวที่สองแล้วพี่น้อง โอ้ติดสี่แต่ว่าเอาได้สองสองอันสองตัวนะเอาไม่ได้ กินไม่ได้ ปลาตัวนี้คือมีคอยโอนวะตัวผู้วะ
พ่อเบิ่งเป็นอยู่ติครับตัวผู้ตัวเมียนี่ครับ
จักได้พ่อกับมีหัวจักคือเดียวปรากฏตัวผู้ตัวแม่แต่ว่าเบิ่ง น่าจะเป็นตัวผู้แหละมันสีเหลาๆนั่นเลยแหละ ตัวแม่น่าจะปุ่มๆหงๆเสียวอยู่เด้ หมดทิ้งยาวๆกันนะ
แต้มสองแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ไปวิดช่วงนี้มาแล้วครับ ยางอยากจะหน่อยครับ ฮะยังก่อนครับพ่อ
ปรากฏแล้วนี่
ปรากฏบ่ครับ
นั่น
โอ้ดินปุบๆเลยครับ
พ่อพ่อมีที่เสือแล้วเนาะ
พูดนะ พูดนะเฮ้ย
เนี่ยพี่น้อง
ขัดเถอะวะ
เกาะเลิกเจ้านี่ก็ได้มีรถดอกพี่น้อง
โอ้ มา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 ขึ้นฟังขึ้นฟัง นี่
เดี๋ยวพี่โอนก็วางหันอยู่
<laughs>
แต่มีหูว่าตัวผู้ตัวแม่ล่ะครับพี่น้อง
แต้มสามแล้วครับปรากฏครับ
ไซส์ใหญ่ๆรุ่นเมื่อวานมีพ่อบ่
นี่
ปลดง่ายครับปลากด ถ้ารุ่นต่อครับ
โอ้ช่วงนี้เงียบอีหลีครับ ช่วงก่อนนี้โอ้ หลังนั้นหอยต้องแตงต้องแตงอยู่ด้วยนะครับพ่อ
เอาละบ่ลูก
ตอนบ่แม่นต่อเนื่องกันสองขั้นมันบู๊ครับนั่น อ๋อขั้นเดียวครับ
ขั้นเดียวขั้นนั้นมีถึง
โอ้ปลากดครับปลากดอีกแล้วครับ
เอา ละพี่น้อง ไม่ได้ใส่สลิงละมาตัวน้อยปันไม่ได้ใส่กระซองพี่น้องเอาเลยละ
ครับพ่อ
เสียบบักเลิกเลย หาปลาข้าวมาเอาเฮอสเนาะ
โอ้
ฮะ
งามครับผม
ไข่ด้วย พอได้ลุ้นอยู่พี่น้อง
นี่ครับปลากดครับปลากด
สายเบ็ดหยอง หยุด นี่ตัวปลากดพี่น้อง
แต่ว่าก็
ห้องดังเนาะ
โอ้ปลด
ปลากดมันปลดง่าย
ครับ แต้มที่สี่เลยเลยครับนี่ครับ
แต่ว่าต้อง ลอกแง่งไว้ให้ดีเด้
ครับ
ถ้ามันได้แงกได้ก็ห่วยได้เรื่องคือเดียวแหละ <laughs> ก็เห็นสี่ตัวพี่น้องเลยถ้ารุ่นต่อเด้อครับ ลำพะยังคือเก่าละครับมื้อนี้ก็ได้
พระอาทิตย์ขึ้นย่างสวยเลยครับ มองนี่
สีแดงอ่ะ
มาที่นี่สียามสียางขามอีกฝั่งหนึ่งครับผม
ลุยต่อพี่น้อง น้ำมีเลิกตัวลูกซ้ำนี้แหละ
น้ำบ่เลิก
ประมาณนี้แหละ ล้างให้ก่อน นี่ ห้อยสร้อย หลังนั้นมีแม่นๆอยู่บ่ลูก
แมนอยู่ครับพอครับ ไปครับผมทานี่แหล้วครับ
เดี๋ยวลงไป
หนีอยู่หมู่นี้ครับแต่ว่ายางมาหนีบ่ได้ครับมันเลิก
ถึงขั้นเบ็ดจมมือในหลัง
ปลาหยังวะปลากดคือเก่าบ่เนาะ โอ้โหคันเบ็ดดึงไหม เป็นตาเบิ่งดีจัง พูด ดึงลงไปยาวๆเลยครับพูดนะพูดนะพูดนะ ดึงอีกมึงดูโอ้ย ได้ใจแต่ว่า ฮึบฮึบอุ้ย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 ตัวโอ้ปลาคอ ปลา
ยึด
ถั่ว
โอ้
โอ้ปลาคอเท้าอยู่ด้วยนี่ครับงามเลยครับนี่
จน จนมีก้าวเว้าเลยผมยา
อืม
ว่ายามันหลุด <laughs> ห่วยเบ็ดแห่งน้อยๆนึงเลยมันดึงคือดึงแห้งอยู่หน้านี่สิเนาะ
ครับ
คิดน้ำแล้วเราเอาดอน
ครับพ่อ
นี่พี่น้อง โดดเปิดลงน้ำพอแห้งได้เนาะ
คอ โอ
โอ้ปลาคอ้น้ำยังคุณนะ ตัวงามปะครับ
ปาดใส่งามนะ
ก็มินมินเลยพี่น้องเลย
ตอนแรกแต่ว่าถ้าปลากดถ้าปลากดมันก็จะดึงเบ็ดลงขาดเท
วางไว้เถอะ
ดึงจุบจุบลงไหมครับ
มันหัน ถุงสะพายไว้มันหันครับพี่น้อง
ครับ
เราเข้ามีได้ เพราะลุ้นคิดว่าน่าจะเป็นปลาขาวนี่แม่สนุกในใจ
<laughs> อีหลีบ่ครับพ่อ
บัดโผล่ขึ้นมามันปลาคอโอ้ย ตอนนั้นลุ้นได้เห็นมันบุยบุยแหงๆแม่นมีอ๋อเลยละ
<laughs> แต่พ่อพ่อบ่ค่อยเว้าแล้วเนาะ <laughs>
กันเห็นปลาใหญ่พอน้อยมีค่อย <laughs> ยามมันพลาดครับพี่น้อง
เขาเอาใจดุนซอยนะครับมันก็เลยแบบ
ปลดได้แล้วได้พี่น้องขาพาแยงไว้ห้ามมัน
นี่ โชว์ โชว์อยู่ในถุงนี่แหละครับ
ดีดปึดแล้วมีได้
ครับพ่อ
นี่เรียบร้อยบาท
แต้มหาแต้มหามื้อนี้ตัวปลาคอตัวเป่งๆงามๆครับ
นะถ้าลุ้นต่อได้ครับพี่น้อง
ไปพี่น้องนี่เราได้ขับหลังนึงครับ
แล้วครับ น้ำติงวับๆอยู่นะพี่น้อง
แต่ก่อนใส่ฟังทางฝุ่นเหรอครับ
แม่น เมื่อวานเคาะนั้นสามตัวเลยได้สิทีเดียว
โอ้โห ขอแก้ว
กดครับดูปรากฏ เอาละเอาละ นี่ ได้แล้วพี่น้อง สายหยองมัด
ใส่ประมาณเดียวกันหมดเลยครับปลากด
ว่ามันลุแม่เดียวพี่น้องเลย
<laughs>
เอาแล้วได้บาน
คนเสียงดัง ตลอดตลอด
คันเฮินวิทน้ำแล้วดินมีค่อยเต็นกระดอได้ป่า ตีงพองแงกๆนี่แหละ
โอ้
นี่ เอาถุงเรียบร้อยแล้วได้พี่น้อง
ใครแล้วใครแล้ว
หลัง
พอใส่ไปอีกอยู่บ่ครับมื้อนี้ครับ
มีได้ไปมันไปไม่ได้ได้หรอก
โอ้ หันไปได้อีกโอ้เงินเลยเหรอครับ
ได้แค่ใส่ได้แค่หลังเดียวเห็นแต่ร้อน
ครับ
ห้อยสวาบมีติดเบ็ด เมื่อวานไปเกาะน้อยนั้นละติดสามปลาดุกแหน่ปลากดแหน่
เอาก็หน่อยพิสดารนั่นบ่ครับพ่อ
แมนเพราะ
พ่อคือเขาไปใส่ได้
เขาก็ห้ามฟังไปพุ้นแล้วโค้งมานี่ห้ามมานี่เมื่อวานนี่ห้ามฟัง
อ๋อ
ห้ามอยู่ช่วงพูดละช่วงอันที่อันเพราะว่ามันลึกนะ
ไปครับย่างขึ้นครับผม อ่า รับแสงพระอาทิตย์ตอนเช้าครับบรรยากาศ เย็นๆจักหน่อยมีหมอกจางๆจักหมอกคือควันหรอครับ <laughs>
ปั่นไฟลูกยำนี่
ครับพ่อ
มีแม่น้ำเหมาะดอกมันเพราะว่า
<laughs> ดีบ่ครับ
เออมันไฟไม่ทงไม่ท่าไม่ฝ้าไม่เหลือไป
โอ้
สะสมได้ผ่าน
ครับ
โอ้ยเอาแล้วลูกนะตัวหน้า
เอา เอาแล้วครับเว้าบ่ได้ขาดคำเลยครับผม แนมไปเห็นเออคึดหน่อยคือว่า
ตัวไม่ง่ายเดี๋ยวลูก
ครับ
ฮะ
กระจิตกระจิต
ไม่ง่ายก็พอแต่ว่าที่ก่อน ปลาเนื้อดีซ้ำ
ปลาเสื่อมดีครับพ่อ
นี่แหละปลากดนี่แหละ
ปลากด
ทอดขึ้นมาเลยลูกทอดให้พี่น้องเบิ่งดู
นี่เมื่อวานพ่อน้อยก็สิเฮ็ดจังซี่แหละคือครับมาอย่างผู้เดียว
<laughs>
อึ๊บโอ้พี่น้องมาแล้วพี่น้องคดี
ประมาณนั้นแหละ
ค่อยๆลากขึ้นมาครับ โอ้ที่ไข่ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ <laughs> อ๋อดิ้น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 
แต่พอละปลดละบาน
ดิ้นพ่อเราประยุทธ์
ทางเลยละ เดี๋ยว เฮาอย่างระมัดระวังเลยพี่น้อง ให้แง่งมันเฮาซุปไว้นี่สักก่อนแง่งนึงครับยังมีไปมีมาตัวนี้ปั๊มไว้นี่ แต่ว่าอย่าให้มันดีนได้ครับกันดีนแล้วได้เรื่อง
<laughs> จบเลย
ปล่อยเลยบัดนี้เฮาถุงละ เบ็ดมาดูลูกบัดนี้ ยังอยู่ประมาณสิบหลังนี่แหละพี่น้องถ้ารุ่นต่อเด้อ
ยังครับพ่อ
เพราะเดี๋ยวลงไปว่ามันป่าอยู่มันตายเพราะคือมีผีคนนี้
ถึก
ผมให้สัก
ถึกยกครับเป็นดำๆครับ
โอ้ยปลาบูสมพ่อเพิ่นมีปีกอุจโลอยู่
เห็นจุโล ปลาบูหน่อยครับ
นะ ปลาเนื้องามพูนพูดล้าง
โอ้พ่อ ผมแม่นบ่
ล้างพุ่นกับแม่ลูกเออแม่
มันขึ้นขึ้นดินแห้งเดี๋ยวพ่อคุณไหม คุณไหม
เออนั่นแหละล้างนี่ก็ถือนี่เออนี่แหละปลานั่นแหละติดเบ็ดพอแล้วนวมๆเห็นว่าคันมัน
คือน้ำไหล ครับ
โอ้คือโนดเหงาอยู่ได้ลูก
ยังวะครับ
นี่มันปลาขาวบ่
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วรุ่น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 พี่น้อง ไปครับ
หาปองให้มันได้
ไปทางไหนเนาะไปที่นี่
ที่หลองไปน้ำน้ำได้หรือ
อ๋อลองไปน้ำน้ำบ่ครับพ่อมุมนี้
แม่น สีแห้ง
โอ้
อย่าดินแห้งเลยเด้อ
ไปไปพี่น้องไป
ตรงนี้ก็ซื้อของล้างนี่เลยได้อลูก
โอ้ถือซองหลังเรียงกันปลากดครับ เอากระต้องบ่พ่อ
เอาอยู่ลูกเอาอยู่ โอ้ขึ้นนำหลังนั่นลืมหดกระตอง
มาต้องถือนี่ไง
จับไว้กันเดี๋ยวพอเราปลดขากระตองเลย เดี๋ยวไปเป็นโนดยาวๆหลังพุ่นสั่งหลังสั่งหลังเลย
เนาะ น้ำนี่มันแห้งตอนแรกตรงนู้นว่าถ้าน้ำไหล โอ้ยลุ่นลุ่นครับพี่น้องลุ่น หลังตอนหนากระถือครับปลากดครับ
เข้าถุงก่อนพี่น้องเข้าจังหน่อย
เดี๋ยว เปิดไฟไปก่อนครับ จังสิแบบแจกจะหน่อย นี่
เก็บเก็บกันนะ ไปหอดมองหันได้เงินทางเถิงได้พอจำได้เงินแล้วยังได้ลงอีกเทื่อนึงคือยังไง
ครับพ่อ
ให้เราเลยมันอยู่คนละฝากหนไหมให้เราเลยนี่แหละ
ครับ
บนไปเสือมือคือเนี่ย
ป้า <laughs> คักอีหลีครับพ่อ
นี่ก็ต้องมาลูกเอาตัวนี้ก่อน
ครับ
ใจร้อนอย่าหายใจเย็นๆคิดน้อง
ครับผม
พักเลยเด้อ
ผมถือให้ครับพ่อ
จับไว้ดู ยังบ่ล่ะ คือเงียบแท้
<laughs> ยัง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 ครับพ่อยังยัง
ดีเห็นบ่
จริงอยู่จริงอยู่
โอ้คือดีนเถอะนี่ตัวแม่ด้วยนี่
โอ้เบ็ดมามาไหล
ตัวแม่ตัวแม่ตัวนี้ มันโอนนี่ ตัวนี้โอนดีพี่น้องเลย โอ้
มามานี่
นี่เสียละคันเบ็ด
เข้าเข้าบนเข้าปูไปนี้เลยบ่ครับพ่อหรือว่า
ไปนี่เลยได้หลุยพ่อกับไปนี่แล้วเมื่อวาน เดี๋ยวข้าคันเบ็ดก่อนเด้อ เขาก็รอดไปได้นี่แล้วเมื่อแรงก็ได้ อ๋อสายเบ็ดก็แห้งหยอง มันดึงมาเกาะมีได้มันหยอง คัน
งอไปก่อน
คันเบ็ดอ่อนอยู่ดอกเกาะไปซะก่อนยังค่อยไปไล่อยู่บ้าน
ครับ นี่ละพี่น้องนี่ละพี่น้อง
ตอนนี้เลิกจังไงได้อลูกเด้อ
ไป ครับพ่อ
ประมาณเพียงเอิกพุ่นเด้
ฮึ
มาเอากระตองมาเถอะเพาะ เดี๋ยว มันไปลำบากใช่ไหม
พ่อหัว
ฮะ อู้อยู่ฝั่งนี้อยู่ลูก นี่แหละน้ำประมาณนี้แหละ
ครับพ่อ
โอ้เนี่ยหอนไหมเด้อลูกระวังเด้อ
ครับ โอ้ขอน
งามไม่เสียบงามขาพอดี
โอ้ เบิ่งยาวๆเลยเด้อครับพี่น้อง
ได้ยินเสียงดินป่ะพี่น้อง
โอ้ย
หลังนี้ปล่อยปล่อยไว้นี่ก่อนหลังนี้
โอ้ย
ปลากดไงลูกปลากดไง
โอ้ โอ้
ปลากดไงพี่น้อง
ส่วนฮึบ ฮึบนี่
นี่เออบาทนี่
เราต้องถือนี่ไว้ให้ได้พ่อ
สามพันเบ็ดไว้ก่อนลูก
อ่ะ เดี๋ยวต้องปรุงขั้นเบ็ดไปก่อน
โอ้ มีเฝ้ามาเอามีได้ได้พี่น้อง
นี่ครับ
คันหลุดไปเสียดายเลยตัวนี้ โอ้เห็นโนดเงาๆดีเจอนึกว่าจะเป็นปลาขาวนี่ก็ดีเจออยู่หรอว่าเป็นปลากดไง อยู่ห้างก็ได้ วางไว้หรอฟังอยู่ปะ
นี่ครับ
โอ้ ตัวงามตัว
โอ้ปลากดครับเบิ่งนะครับ
นี่พี่น้อง มันฟังมัน
ลงกันครับ เฮ้ย
ปลดก่อนได้อพี่น้องบานนี่
ตัวงามครับ
โนดสั่งหลางสั่งหลางมันปลาขาวนี่สนุก
<laughs> แอบเอาคักนิดนึงครับพี่น้อง
ปึ๊ดลงนี่มีได้ไก่น้ำกระโดดได้กิ่งลำอมหลดได้มัน
<laughs> ครับ
เอียงเอียงแนวนี้ นี่กันเท่านี้แล้วสบายใจ
เรียบร้อย รอลุ้นต่อไปครับมื้อนี้ ไก่เมื่อแล้วพ่อน้อยมา
คือแล้วยังอยู่ห้าหกหลังนี่แหละลูก
โอ้พี่น้องเป็นครั้งแรกในต่ำเลยครับในข่าวมาฟังทางนี้ครับ คือจังไทยเล่าวคือว่าเอาเอาแบบแม่นเปรียบเทียบจังจังสันครับ
ว่าว่ามันห้าม
คือจังแบบว่าเป็นตั้งเขตกัน ดีใจครับผมเนี่ยมาเห็นฟังทางนี้ครับ
ว่ามันห้ามมาพี่น้องเพื่อนบ้าน
นี่ครับ แบบว่าปกติก็อยู่แต่ฟังทางทางพุ่นไหมครับ คือจังไหนมาเที่ยวไหมครับแบบอารมณ์แบบโอ้ เห็นสวนลอยเห็นสวน
บรรยากาศนี้เลยพี่น้องตรงนี้ก็ได้
ครับ
พวกปลาลี่พวกปลาลี่ว่ามันอยู่เซิงๆนี่แหละ บ้านเพิงอยู่พุ่น
บ้านเพิงพี่น้องแฟนคลับบ้านเพิงกันเบิ้งพ่อน้อยซอยเดิมหลาย
ไข่นุ่นกับเสียงเขียงไปนี่แหละลูก
ครับ
ห้ามฟังครับพี่น้องตอนนี้
<laughs> ดีใจเลยพี่น้องเดี๋ยวขับฟังว่าท่านนี้
มานี่มาลงย่างสั้นเลยดิ
ฮะ โอ้
แต่ว่ามันมีมีที่เสือดอกครับมันเป็นน้ำยางหลง ห้อยเพิ่นสูบแล้วก็เลยมีเสือนะ เบิ่งแล้วเห็นห้อยอัน เพิ่นสูบปลากินตัวนี่สุดมันเป็นว่างหลงเข้ามา
<laughs> มันยังเหรอครับพ่อครับ
พักไห่ไก่ อันนี้มี
ผักใส่ไก่
ให้ พักไห่ไก่มีมันแก่นขมด้วยพี่น้องอันนี้นี่เห็นแล้วนี่เมื่อวานมีได้สังเกตคำๆมาซื้อเบ็ด
ให้ไก่ กินได้บ่ครับ
กินได้ตัวลูกแซ่บกว่าพักแก่นขมแต่แซ่บคนละแบบอันนั้นก็แซ่บอยู่เด้
เอาไป
อันนี้มันจะขมพอดีนี่
เอาไปเฮ็ดหยังกินครับพ่อลวกกินบ่ครับ
ลูกกินกินสดก็ได้ลูกกินกับป่นกับแจ่วลูกกินกับแจ่วแมงดาก็สุดยอดเลยนะเดี๋ยวพอละลกของมันเงานี่ละ
ผักใส่ ในไก่
ให้ไก่
ให้ให้
เออตัวให้
ตัวให้ไก่
เออให้ไก่ พี่น้องนี่มันผักแก่นขมเด้อ ส่วนมากมันละได้แถวเลาะข้างลำพะยังหาอีกจะเงากันนะลูก
พ่อหน่อยพยายามฟังทางผุนมาแล้วครับ
ทางนี้มีที่จักตัวพี่น้อง
แต่ว่าเหลืออีกสามหลังอยู่เกาะแก้วนี่ครับพิสดาร <laughs> โอ้บอกเลยในซื้อได้ครับพี่น้องอยู่เกาะน้อยๆนี่นะครับ พ่อหน่อยว่าจะพาขามไปฟังนี่มันนะครับ
ห้ามฟังมือบ้านแล้วครับบาทนี้
โอ้บ่เลิกบ่ครับพ่อ
มีเลิกได้ลูกเพียงเอิกประมาณนี้
โอเคครับผม
ยกกล้องมันสูงเอาเด้อ
<laughs> ครับพ่อ
แต่ว่าเดี๋ยวไปมีหลังนึงมีเหตุผลอยู่นะ
มีเหตุผล เหตุผลของคนเหงา
พี่น้องเดี๋ยวเห็นนำมาเนาะเห็นอยู่แล้วเนาะคืออยู่แล้ว
เห็นอยู่ครับพ่อ บ่กล้าล่วงหน้าไปก่อนครับ <laughs> ต้องให้พ่อหน่อยไปก่อน
สสลิงเขาดิลูก
นี่ครับพ่อ
พักเขาก็อยู่นี่บ่
บ่ครับเอาไว้ในถุงผ้าแล้วครับพ่อ
โอ้พี่ พักให้ไก่ มัดลำพะยังเห็นเงาเดียว แต่เก้าก็ไม่ได้สังเกต ขอนไม้เด้อลูกเด้อ
ครับพ่อ
ยัน ตำหน้าแกงซ้ำคนได้ขอนไม้
ฮึบปรากฏโอ้หวดหวดหวดหมูดิน ฮึบ
เอาลบดีเถอะเด้นี่
นี่แล้วต้องถอดเบ็ด
เอาทอดเลยลูกบัน
มาที่นี่เปลี่ยนตำแหน่งกันครับพ่อลำซื้อนี่
เอาเด้อเออเอา กดขานี่แหละพี่น้อง
ขาหนำ
ห้ามมันรูดก็ให้มันตกลงสลิงนี่ตกลงกระตองนี่ ตัวเราซื้อได้เนาะอันตรายปลาคอดอนปุดอ่อนมีคุ้มเด้
ปลาคอตัวงาม
รูดปองไว้จักหน่อยกัน
เติบเลยเหรอครับ
ชอบเราเพราะปลาตัวงามๆ
นั่น
โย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 
รุ่นยุวสันสวัสดีครับพ่อว่า
โอ้ยพ่อคือว่าปลาขาวบ่มัน
แต่ว่า ตอนปลาคอดึงเนี่ยโอ้ดึงแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บแบบ
เออมัน มันนี่ดึง
รู้เลยว่าต้องเป็นปลาแบบใส่ง่ามใหญ่แท้
ดึง ดึงมุดลงไปแล้ว เห็นมันบุยทางหางสียาวๆนะ
<laughs> นี่ดีป่ะครับ เอาเลย
แม่นแล้วละมากว่ะ
แต่ตัวนี้ที่อยู่หม่องเซิงที่เฮามุดมานี่ก็ ก็ได้ลุ้นคือกันครับแบบดินจุบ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 แบบ
สายมันกระพันพี่น้อง
มาที่นี่ก็กลับบ้าน
หมดแล้วเด้ครับพี่น้องบัดนี้ล่ะครับเฮาบาดเด้อล้างนะเรือล้างเดียวเดี๋ยวมีถือดอกครับพี่น้อง
นี่ครับเบิ้งให้เบิ้งขาวๆด้วยครับนี่ครับปลาครับ ปวดนะเฮ้
นี่พี่น้อง
ย
เดี๋ยวเราไปล้างให้เบิ่งงามๆอยู่บ้านพุ่นละครับบ้านนี้ไปกลับห้องบ้านเด้อพี่น้องบ้านได้พร้อม ดมเบิ่งแล้วหูจักบ่รู้ว่าผักเผลอ
เนี่ยที่ไส้ต้มก้อนหนานี่แหละครับ
พ่อเคยเอาสู้กินอยู่ได้ตอนอยู่บ้านจำทองนะ
อืม
มาหอนบ้านแล้วครับ
พี่เคาะพี่เคาะ เห็น
ผักแกงส้มบ่
เห็นต้นว่าไห้ มีมันไฮไลท์เลย
น่าต้มแซ่บๆไหมไส้ยัง
<laughs> ลูกสาวขึ้นนี่อ้อพี่น้อง พักให้ใกล้ลูก แถวอันนั่นเด้ลอดน้องเรื่องน้องจะเล่นกับต่อไปหน้าพ่อใหญ่ป่าบ้านจำบ้านมะนาวนั่นนะ
มันสิออกรสหยัง
ขมหวาน
ขมแต่ขมแซ่บกว่าแก่นขมมีขมนักคือตัวนั้นมันออกหวานหวานจังไหม
แล้วมันแม่นผักแกงส้มบ่
มันนี่มันแก่นส้มแก่นส้มมันมีได้รสขมให้ไก่ลูก
อือฮึ
ผัก ผักให้ไก่ขั้นภาษากลางก็จะว่าไรไก่เฮียบ่เลย
เฮ้ย <chuckles> ฮวก
ปาดมึงเนี่ยพี่น้องพอน้อยปลดเอาหวกว่าละมาหมก
กิน <chuckles> คนก็ยังกินต่อ
กินเสย
ก่อนตายขออิ่มหน่อยแล้วกัน
กินให้นำใจเลยลูก โอ้ถือว่าได้การอยู่เด้เนาะพี่น้องอ่ะ
ใส่ฮวกร้อยหนึ่งคุ้มอยู่จ้ะ
ให้ลูกสาวโชว์พี่น้องเบิ่ง ครับคลิปนี้กะฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยครับเอาไปยามเบ็ดเช้านี้ หมานอยู่ได้ครับเทิงลูกสาวแล้วครับ ผู้มายกครับพี่น้องเบิ่ง
<laughs> บ่ได้ไปนำเขา
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับใส่ถือจำไหมครับ
ปีนี้ถือ
ใช่
ถือ
ขอบคุณครับ
<chuckles> ฟ้าวฟ้าว
เอาปวดท้อง
ถือว่า
ฟ้าว